ทูนหัวของอิแม่ เป็นที่รู้กันทั่วโลกว่าอีลูกของฉันนั้นมีความสามารถทางด้านการเต้นและการร้องเท่ากับศูนย์แต่อีแม่ก็ไม่แน่ใจว่าอีลูกนั้นรู้ตัวเองไหมเพราะล่าสุดจ้านางก็ตกปากรับคำไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเพื่อโปรโมทละครสงสัยคงอยากจับไมค์ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตสินะ
ไม่อยากเลย คือที่ไปเนี่ยเพราะว่าใจมันรักน้องแกงส้มล้วนๆ คือเราไปเพื่อน้องล้วนๆ
อุจ้ะ พูดได้ดีเป็นคนดีสีสังคมมากค่ะแต่จะว่าไปบุญบาปนะอีลูกนั้นตั้งใจซ้อมมากกับการร้องเพลงที่ทั้งเพลงนั้นร้องอยู่ทั้งสิ้นหนึ่งประโยคฮะอีแม่ไม่ได้พูดผิดค่ะหนึ่งประโยคโอลี่ค่ะขอให้ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ
ร้องขอสบตา และเข้ามาต่อเติมหัวใจ นี้ แค่เสี้ยวนาที แล้ว แฟนคลับที่ไปบอกว่าโถพี่พุฒหนูสามาตั้งใจฟังพี่พุฒร้องเพลงร้องอยู่ท่อนแค่เนี้ย แค่เนี้ยสั้นๆเอออึปลาแซลมอนยังยาวกว่าอีกอะถามว่าเขินไหมตอนอยู่บนเวทีพูดได้เลยว่าเขินมาก
อาจารย์อีลูกเขินมากแต่อีแม่อายมากจ้าอยากรู้เหตุผลที่อีแม่อายไหมคะจะให้ฟังชัดๆเนื้อเนื้อเน้นๆอีกสักทีแบบไร้ดนตรีเลยนะคะ
จากฝันก็กลายเป็นมากกว่าฝัน <laughs> ผิดคีย์ตายแล้ว
ฮะแล้วเข้าใจหรือยังว่าทำไมได้ร้องแค่นี้จากสิ่งที่เห็นมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยแม่จะขอถามคำถามไฮไลท์ที่อยู่ในใจแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะเอาแบบปราศจากการรักษาน้ำใจใดๆเลยนะคะอีลูกคือคิดว่าตัวเองเป็นคนร้องเพลงดีไหม
ที่สุดเนี่ยนี่คือถ้าเกิดว่าได้ร่ำเรียนอย่างถูกต้องนะผมจะเป็นซูเปอร์สตาร์อันดับที่สองของเมืองไทยรองจากพี่เบิร์ดธงชัย Loving you too much so much very much like now ไงแค่นี้นี่ขนาดยังไม่ได้วอร์มเสียงและยังไม่ได้ตั้งใจนะครับเสียงยังดีขนาดนี้
โอ้โหคุณพระกล้าพูดไว้เฮ้ย
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ผมออกซิงเกิลนี้จริงๆนะ มาคุยกันได้ครับพี่ฝากเนื้อฝากตัวครับพี่หนึ่งลงวิทย์บ้างไงสวัสดีครับพี่หนึ่ง พี่ฟองเบียร์ครับ ว่าไงครับพี่แต่งเพลงอกหักช้ำรักให้ผมร้องสักเพลงได้ไหมครับพี่ ขอบคุณครับ พี่นิ่มครับ ผมเจอพี่นิ่มมาสี่ห้าปีแล้วครับพี่นิ่มครับพี่นิ่มชวนผมไปร้องเพลงมานะครับ
เฮ้ยอีลูกผีบ้าเขาสิงหรือไงกล้าขอทำซิงเกิลเลยเหรอ อีแม่ขอพูดเลยนะถึงแม้แกจะกล้าขอแต่พี่หนึ่งพี่ฟองเบียร์หรือพี่นิ่มเขาคงไม่กล้าให้แกออกนะ
แต่เธออยู่ไหน
ว้า
แค่รู้ว่าเธออยู
ตรงที่ไหน จะพลิกทั้งฟ้าและแผ่นดินสอหา จะหาเธอจนกว่าวันสุดท้าย